สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
คุณผู้ชมอยู่ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นนะคะ เช้าวันนี้ค่ะพฤหัสบดีที่ ขออภัยค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2557 นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับ THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกตลาดหุ้นไทยนะคะ สดจากสตูดิโอดาวทาวน์ที่สยาม Discovery Center นะคะวิเคราะห์หุ้นแล้วก็ภาพรวมของดัชนีตลาดหุ้นไทย สดๆในรายการพร้อมเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นเช่นเคยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เราไปสำรวจดูบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันก่อนเลยนะคะ เช้าวันนี้เปิดมาในแดนลบนะคะ ดัชนีนั้นปรับตัวติดลบลงไปล่าสุดนะคะ ลงไปแล้วถึงประมาณ 4-5 จุดค่ะ ไปดูภาพของดัชนีกันเลยนะคะ ตอนนี้ติดลบลงไป 5.68 จุดนะคะที่ระดับ 1,389.76 จุด มูลค่าการซื้อขายนาทีนี้เฉียด 4,000 ล้านบาทนะคะ ส่วน 5 อันดับหลักทรัพย์ค่ะ ตัวแรก อิชิตันยังคงร้อนแรงไม่เลิกจริงๆนะคะ ล่าสุดขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ค่ะ ปรับตัวบวกขึ้นมาในช่วงเช้านี้ 2% กว่าๆนะคะ ยืนที่ 26 บาท 25 สตางค์ค่ะ ตามติดด้วยตัวของ True Corporation นะคะ ราคาล่าสุดขึ้นมา 15 สตางค์ค่ะ ยืนที่ 6 บาท 90 สตางค์ศรีสวัสดิ์บวกต่ออีก 20 สตางค์นะคะ เช้านี้ยืนที่ 14 บาท 50 สตางค์และ OTO นะคะ บวกขึ้นมา 70 สตางค์ค่ะ ราคาล่าสุด 9 บาท 40 สตางค์บวก 8% ในช่วงเช้านี้เพิ่งเข้ามาซื้อขายในตลาดบ้านเราเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะ พาไปดูภาพของ ตลาดหุ้นในฝั่งของต่างประเทศกันต่อเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ปิดตลาดในแดนลบค่ะ ติดลบลงไป 167.16 จุดนะคะ ส่วน NASDAQ และ S&P 500 อยู่ในแดนลบเช่นกันค่ะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปส่วนใหญ่คละเคล้ากันไปนะคะ ส่วนใหญ่ติดลบหนักค่ะไม่ว่าจะเป็นฟุตซี่ลอนดอนลงไป 37 นะคะ CAC 40 ของฝรั่งเศสลบ 56 แดชเยอรมนีลงไป 98 จุดค่ะ ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนิเคอิโตเกียวเช้านี้ลงไปแล้ว 241 จุด ห่างเซ็งฮ่องกงติดลบ 101 จุดนะคะ และ ตลาดหุ้นของมาเลเซียลงไปเล็กน้อยค่ะ โซลติดลบลงไป 9 จุดค่ะ การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะคะ จะส่งท้ายสุดสัปดาห์เส้นเด็กไทยมีโอกาสจะปรับฐานลงไปขนาดไหน กลยุทธ์ที่จะต้องลงทุนจะต้องทำยังไงดีนะคะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้รู้ค่ะ อยู่ในรายการกับเราท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุน จากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะ เราอยู่กับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ค่ะ คุณกรภัทรสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เช้านี้ดัชนีหุ้นไทยเปิดย่อตัวต่อเนื่องเลยนะคะดูเหมือนว่าสัญญาณของการปรับฐานที่หลุด
ครับผม
1,400 ก็ยังคงมีทิศทางของการปรับลงนะคะทางคุณกรภัทรประเมิน
ครับ
SET Index ในวันนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆ น้ำหนักของการลงทุนโดยรวมวันนี้เนี่ยก็คงเป็นภาพการอ่อนตัวลงนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกก็คงเป็นเรื่องตัวประเด็นความเสี่ยงทางการเมืองนะครับที่ยังคงไม่มีบทสรุปนะครับทั้งในเรื่องตัวประเด็นวันเลือกตั้งนะครับแล้วก็เรื่องของตัวกลุ่มต่อต้านรัฐบาลนะครับที่ยังคงพยายามมองหาการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งนะครับซึ่งบทสรุปตรงนี้เนี่ยก็ยังคงยืดเยื้อนะครับก็เป็นผลกระทบเชิงลบต่อตัวเศรษฐกิจไทยนะครับขณะที่อีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าเราดูในฝั่งตัวต่างประเทศเองเนี่ยจะเห็นว่าตลาดหุ้นต่างประเทศโดยรวมเป็นภาพการปรับฐานค่อนข้างลึกนะครับหลักๆเนี่ยนะครับมุมมองโนมูระก็คือประเมินว่าช่วงนี้นะครับจะเห็นว่าตลาดเนี่ยตอบรับปัจจัยบวกไปค่อนข้างเยอะแล้วทั้งในเรื่องตัว e a r n i n g นะครับแล้วก็เทรนด์ของตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดหมายไว้ในช่วงที่ผ่านมาหลังจากพลิกฟื้นจากช่วงสภาพอากาศที่เลวร้ายนะครับแต่ว่านับจากนี้เนี่ยจะเห็นว่า ทิศทางของเม็ดเงินนะครับจะเป็นภาพของการสลับระยะสั้นนะครับเข้าสู่ในส่วนของตัว bond market นะครับเพราะว่าจะเป็นการนะครับ
ค่ะ
รีวิวนะครับในเรื่องตัวพอร์ตลงทุนรอบใหม่นะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยเสี่ยงที่จะถูกขายทำไรอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับก็เห็นว่า ตัว ตลาดหุ้นต่างๆเนี่ยเริ่มเป็นภาพการปรับฐานแล้วก็ตัว bond yield ของสหรัฐเนี่ยเป็นภาพของการปรับตัวลดลงต่อเนื่องลงมาอยู่ที่ประมาณ 2.5% ละนะครับก็เป็นตัวสะท้อนว่าเม็ดเงินนะครับกำลังไหลเข้าตัว bond market นั่นเองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยตราบที่ความเสี่ยงการเมืองนะครับยังคงไม่มีบทสรุปที่แน่ชัดตลาดก็ยังคงมี downside นะครับกรอบวันนี้เรามองว่าตลาดน่าจะปรับฐานลงมาที่ แนวรับนะครับ 1,387 จุดนะครับแล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,380 จุดนะครับแล้วก็มีโอกาสเหมือนกันถ้าหลุดที่ 1380 เนี่ยเซ็ตอาจจะมี downside ถึง 1370 ซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับในส่วนของตัวแนวต้านนะครับคิดว่าจำกัดแล้วแหละนะครับที่ประมาณ
ค่ะ
1,400 กับ 1,404 จุดก็คงยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้จนกว่าจะมี ปัจจัยหนุนใหม่ๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะเรื่องตัวประเด็นการเมืองถ้ามีบทสรุปที่ชัดเจนเกิดขึ้นเนี่ยตลาดก็พร้อมจะฟื้นตัวรอบใหม่ครับ
ค่ะก็มองเป็นทิศทางของการปรับฐานต่อเนื่องซะมากกว่านะคะแล้วก็ดูแนวรับที่ประมาณ
ครับผม
1,380 1,370 นะคะแล้วมีความเสี่ยงไหมคะที่เซ็ตจะลงแรงๆหลุด
ครับ ครับผม
1,370
ก็มีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดช่วงสุดสัปดาห์นี้มีเรื่องของตัวการชุมนุมใหญ่นะครับถ้าเกิดมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆแล้วสัญญาณจากทางฝั่งกองทัพเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าใครก็ตามที่สร้างสถานการณ์ความวุ่นวายเนี่ยกองทัพก็พร้อม
ค่ะ
action นะครับถ้าเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับ ทาง ทหารนะครับมีการ action อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็น sentiment ที่ไม่ค่อยดีต่อเรื่องของการลงทุนเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดมีการประกาศกฎพระราชการกฎอัยการศึกนะครับซึ่งก็ถือว่ากองทุนต่างชาติเนี่ยบางกองไม่สามารถลงทุนได้ภายใต้กฎอัยการศึกอยู่ละเงินก็อาจจะเป็นภาพของการไหลออกอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ อันนี้ต้องเป็นประเด็น
ตัวนี้เป็น risk ที่ต้องจับตาดูนะครับถ้าเกิดขึ้นเนี่ยตลาดอาจจะมี
จับตาดู
downside ลงไปที่ประมาณ 1360 นะครับกับ
หรือ
1350 นะครับ
ค่ะถ้าเกิดขึ้น
ซึ่งเป็นจุดหลักๆเนี่ยเรามองว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดในการที่น่าตั้งรับแล้วแหละนะครับเพราะว่าเป็นโซนที่มี
น่าตั้งรับ
discount นะครับจากต้นทุนเฉลี่ยของทุนต่างชาติรอบนี้
ค่ะ
foreign ซื้อมาเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยที่ 1380 นะครับจุดนั้นก็เป็นจุดตั้งรับที่ดีแล้วก็ถ้าดูเป็น
ค่ะ
forward PE ก็ลงมาใกล้ๆประมาณforward PE 13.2 เท่านะครับก็คือสำหรับการทุนระยะกลางระยะยาวเป็นรายตัวเนี่ยเริ่มน่าสนใจสำหรับการทุนละนะครับผม
ค่ะ ค่ะนั้นเป็นในกรณีที่เกิดกรณีแบบนั้นขึ้นมานะคะแต่ว่าถ้ายังไม่เกิดนะคะคุณผู้ชมก็ยังคงให้แนวรับที่ระดับ 1,380 1,370 จุดอยู่นะคะแล้วดูแล้วฟันโฟของต่างชาตินะคะจะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้เซ็ตนั้นถ้าเกิดลงไปที่บริเวณแนวรับ
ครับผม ครับ
1380 แล้วอาจจะเด้งขึ้นได้นะคะตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วตัว flow เองเนี่ยเราไม่ได้มองว่าเดือนนี้ flow จะเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าไปดูสถิติเงินก็ไหลออกประมาณ 10,000 ล้านบาทในเดือนนี้นะครับแล้วก็ key สำคัญเมื่อวานนี้นะครับเราไปดูตัวMSCI นะครับที่มีการ rebalance พอร์ตของตัวหุ้นไทยเนี่ยนะครับตอนแรกเราเข้าใจว่าน่าจะมีการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนหุ้นไทยนะครับแต่พอไปดูในไส้ในแล้วเนี่ยโอเคหุ้นบำรุงราษฎร์นะครับมีการเพิ่มน้ำหนักเข้ามาจริงนะครับประมาณ32ล้านเหรียญโดยประเมินนะครับแต่ว่าถ้าไปดูตัวอื่นเนี่ยเป็นการปรับลดน้ำหนักเกือบหมดเลยนะครับแล้วทั้งพอร์ตเนี่ยนะครับมีการปรับขายหุ้นไทยนะครับประมาณ53ล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นวันที่30พฤษภาเนี่ยเงินจะไหลออกจากตลาดหุ้นไทยประมาณ53ล้านเหรียญนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
sentiment เชิงลบแหละที่เห็นว่า MSCI Thailand เนี่ยยังคงเป็นภาพของการถูกลดน้ำหนักอยู่นะครับ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าวันนั้นหุ้นก็อาจจะลงด้วย
ครับหุ้นหลายๆตัวที่ถูกปรับลดน้ำหนักเยอะๆเนี่ยจะเป็นภาพการปรับฐานลงไปโดยเฉพาะตัว
ค่ะ ค่ะ
SCB นะครับที่ทางฝั่ง
ค่ะ
Foreign เนี่ยจะมีการปรับลดไปประมาณ34ล้านเหรียญนะครับเป็นตัวที่ถูกปรับพอร์ตลดเยอะสุดละครับ
ค่ะเอ๊ะแต่ว่ามี เห็นประกาศเพิ่มหลายตัวนะคะทำไมถึงบอกว่าบำรุงราษฎร์ตัวเดียวที่จะมีการปรับเพิ่ม
คือเราต้องแยกตัวดัชนีก่อนนะครับตัว
ค่ะ
MSCI Global Standard ซึ่งเป็น Index หลักเนี่ยนะครับมีการเพิ่มหุ้นตัวเดียวก็คือตัวบำรุงราษฎร์นะครับ
ค่ะ บำรุงราษฎร์นะคะ
แล้วก็ไปดูในไส้ในเนี่ยมีการเกลี่ยน้ำหนักโดยรวมเนี่ยเป็นภาพของการลดน้ำหนักโดยรวมมากกว่านะครับขณะที่ตัว
ค่ะ
MSCI Small Cap นะครับมันมีน้ำหนักต่อตลาดหุ้นค่อนข้างน้อยนะครับ
ค่ะ
มันมีการเพิ่มน้ำหนักหุ้นไทย4ตัว
ค่ะ
ถอดออก6ตัวนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วก็เห็นว่าเอียงไปทางฝั่งของการลดน้ำหนักนั่นเองนะครับผม
ค่ะอย่างนี้ถ้าเกิดวันที่30มีการขายหุ้นในกลุ่มนี้จริงๆสามารถที่จะตั้งจังหวะรับได้ไหมคะ
จริงๆก็หลายๆตัวก็เป็นหุ้นพื้นฐานดีนะอย่าง SCB เนี่ยก็เน้นตั้งรับนะครับถ้าราคาลงมาแรงเกินไปก็เป็นจุดในการซื้อที่ดีสำหรับการลงทุนระยะกลางระยะยาวนะครับผม
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีในวันที่ 30 นะคะก็เปิดมาที่ Nation TV เดี๋ยวจะมากำหนดกลยุทธ์ให้ฟังกันนะคะแต่ว่าสำหรับการกำหนดกลยุทธ์ในช่วงนี้เองตอนนี้เซ็ตอินเด็กไทยล่าสุดนะคะก็ดูเหมือนว่าจะทรงตัวที่ระดับ 1,390 จุดนะคะ
ครับ
สำหรับจังหวะของการทยอยขายหุ้นใครที่ตอนนี้มีหุ้นอยู่เนี่ยเราจะต้องทยอยขายไหมคะหรือว่าเราอาจจะรอลุ้นที่ 1,400 คะ
จริงๆตอนนี้เรามองว่าตลาดก็ยังมี downside อยู่นะครับอีกประมาณ
ค่ะ
20-30 จุดนะครับยังมีโอกาสที่ จะปรับฐานลงไปได้นะครับแต่ว่าก็ดูเป็นรายตัวแล้วกันนะครับ Big Cap บางตัวที่มี sentiment เชิงลบนะครับหรือหุ้นที่ earning ออกมาไม่ค่อยดีเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มที่ทยอยปรับลดน้ำหนักไปก่อนนะครับแล้วก็ตัวไหนที่เห็นภาพของการ rebound ขึ้นมาค่อนข้างเยอะในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็ปรับพอร์ตขายไปได้เช่นกันนะครับก็เน้นตั้งรับเป็นหลักนะครับตอนนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะก็ตั้งรับเป็นหลักนะคะถ้าอย่างนั้นกลยุทธ์ในการลงทุนวันนี้ทางโนมูระเองจะมาแนะนำหุ้นตัวไหนคะถ้าสมมติว่าเวลาเราจะสะสมหุ้นเราอาจจะต้องดูดัชนีประกอบด้วยไหมคะ
ก็ดูครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ดูเป็นรายตัวไปนะครับวันนี้เราแนะนำตัวหุ้นคือโตโยไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของตัวโตโยไทยเองเนี่ยนะครับเรามองเชิงบวกมากๆนะครับจากตัวearning นะครับในช่วง quarter หนึ่งที่ออกมานะครับที่211ล้านบาทนะครับก็เติบโตถึง60กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
Q on Q นะครับแล้วก็เติบโตประมาณ
ค่ะ
14% YoY นะครับถ้าเราไปดูนะครับจริงๆแล้วมันเกิดจากเรื่องตัวปรับมาตรฐานบัญชีใหม่นะครับซึ่งมันทำให้ตัวสินทรัพย์ถาวรนะครับของตัวโตโยไทยเนี่ยนะครับปรับเปลี่ยนการบันทึกเป็นสินทรัพย์ทางการเงินนะครับก็จะทำให้ตัวการรับรู้รายได้นะครับของโปรเจกต์โรงไฟฟ้าที่พม่าเนี่ยนะครับเป็นภาพของการบันทึกเป็นรายได้เข้ามานะครับก็จะหนุนให้ตัว earning นะครับในช่วงถัดไปเนี่ยดีกว่าที่คาดหมายไว้นะครับนอกเหนือไปจากนี้นะครับ ในส่วนของตัว backlog ในมือเองของตัวโตโยไทยเองเนี่ยยังมีอยู่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับประมาณ 2.2 หมื่นล้านบาทนะครับก็สามารถรองรับรายได้ในช่วง 1-2 ปีข้างหน้านะครับแล้วก็แบ่งเป็นประมาณสัก 50% นะครับประมาณ 1.1 หมื่นล้านบาทเนี่ยจะสามารถรับรู้รายได้ในช่วงของปีนี้นะครับในส่วนของตัวงานที่เตรียมประมูลในช่วงถัดไปนะครับมีไซส์ค่อนข้างเยอะประมาณ 1.4 แสนล้านบาทนะครับ 60,000 ล้านนะครับเป็นงานโปรเจกต์โรงไฟฟ้า 1,000 เมกะวัตต์ที่พม่านะครับซึ่งน่าจะมีบทสรุปนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ค่อนข้างสูงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตัว
ค่ะ
upside นะครับต่อตัวโตโยไทยนะครับให้ analyst โดยรวมเนี่ยมีภาพของการปรับเพิ่มประมาณการขึ้นไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับใน base case ตอนนี้เนี่ยนะครับ เราประเมินตัว earning ของตัวโตโยไทยนะครับมี growth อยู่ประมาณเกือบเกือบ 45% นะครับแล้วก็วาง
ค่ะ
target price ไว้ที่ 45 บาทนะครับ short term ดูการ trading ไปที่แนวต้านนะครับ
เท่าไหร่คะ
40 กับ 41.5 ครับผม
40 กับ 41.5 นะคะ
ครับ
ส่วนราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ 45 บาท
45 บาทครับ
นะคะดูจากภาพของกราฟแล้วดูเหมือนว่าหุ้นไซด์เวย์มาพัก
พักหนึ่งใช่ครับ
หนึ่งยาวพอสมควรถือเวลาจะไปได้หรือยังคะ
ครับก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่ตัวโตโยไทยเนี่ยเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยปัจจัยบวกเพิ่มเติมของตัวโตโยไทยเองก็คือเป็นเรื่องของตัวเข้าในส่วนของตัว
ค่ะ
MSCI Small Cap ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น
อืม
catalyst บวกเพิ่มเติมจะมีเม็ดเงินต่างชาติเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงถัดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วหุ้นตัวนี้เนี่ยมีโอกาสที่ขึ้นไปทดสอบ
ค่ะ
high เดิมได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เท่าไหร่คะไฮเดิม
high เดิมนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่ประมาณ 41.75 นะครับก็มีโอกาสที่ไปทดสอบตรงนั้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นจังหวะในการซื้อเราต้องรอย่อไหมคะหรือว่าเราสะสมได้เลยถ้าเคาะตอนนี้ก็ประมาณ 39.75 ถึง 40 บาท
ครับจริงๆเรามองว่าต่ำกว่า 40 เนี่ยยังเป็นจุดในการ ทยอยซื้อได้นะครับเพราะจริงๆแล้ว
ค่ะ
fair value ที่ 45 บาทของเราเนี่ยนะครับมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะมีการปรับ target ขึ้นในช่วงถัดไป
ปรับเพิ่มใช่ไหมคะ ก็เป็นแบบแนว conservative หน่อย
ครับผม
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเข้าไปคำนวณใน MSCI จริงๆแล้วเนี่ยก็แสดงว่าอาจจะมีเม็ดเงินต่างชาติเข้ามาลงทุนตัวนี้
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วตามค่าสถิติเวลาเข้าไปคำนวณแล้วเนี่ยส่วนใหญ่หุ้นจะขึ้นก่อนเข้าคำนวณแล้วพอคำนวณแล้วหุ้นจะลงไหมคะตัวนี้
ก็จะเป็นในช่วงของตัว ราคาหุ้นจะตอบรับในเชิงพื้นฐานไปนะครับถ้าเกิดพื้นฐานของตัวค่อนข้างดีเนี่ยหุ้นก็จะไม่ลงนะครับแต่ว่าถ้าตัวไหนที่พื้นฐานไม่ดีนะครับเข้ามาเพราะว่าประเด็นเก็งกำไรเรื่องตัว
ค่ะ ค่ะ
MSCI อย่างเดียวเนี่ยราคาหุ้นก็อาจจะมีภาพการอ่อนตัวลงได้นะครับแต่เราจะเห็นว่าตัวโตโยไทยเนี่ยในแง่ของตัว
ค่ะ
earning นะครับแล้วก็ backlog ค่อนข้าง secure นะครับ valuation เชิงพื้นฐานก็ยังคงดึงดูดแล้วก็น่าสนใจอยู่นะครับผม
ค่ะ แล้วกำไรถ้าเทียบกันเป็นปีต่อปีนะคะก็คาดการณ์ว่าปีนี้จะโตกว่าปีที่แล้วเยอะไหมคะ
ครับโตประมาณ 45% นะครับผม
ปีจากปีที่แล้ว
ใช่ครับผม
นะเป็นเฉพาะตัวกำไร
ใช่ครับผมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแนะนำเป็นตัวของ TTCL นะคะก็แนะนำในการทยอยสะสมได้นะคะมีปัจจัยบวกทั้งเรื่องของการเติบโตกำไรแล้วก็ราคาที่มี upside จากราคาที่เหมาะสมซึ่งคำนวณแบบสไตล์ conservative จากโนมูระนะคะที่ 45 บาทตอนนี้ราคาหน้ากระดาษ 39 บาท 75 สตางค์นะคะแล้วก็ที่สำคัญจะเข้าไปคำนวณใน MSCI ในกลุ่มของ small cap ด้วยนะคะก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้ด้วยแล้วก็ลงทุนได้ด้วยนะคะช่วงนี้เราทยอยเปิดสายปรึกษาหุ้นในพอร์ตของคุณผู้ชมนะคะไม่รู้ว่าตอนนี้ติดดอยอยู่หรือเปล่าหรือกำไรกันแล้วนะคะโทรเข้ามาพูดคุยกันค่ะตอนนี้มีสายแรกสายของคุณกุลเข้ามาแล้วนะคะคุณกุลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกุลคะปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ ปิดเสียงทีวีก่อนค่ะ
จะถามหุ้นตัว ค่ะค่ะ ตัว IVL E4L ค่ะ
ตัวไหนนะคะ
E4L ค่ะ
ซื้อไว้หรือยังคะ
ซื้อแล้วค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
73ค่ะ
โอเคค่ะ73สตางค์นะคะ ค่ะเดี๋ยวฟังทางทีวีค่ะคุณผู้ชมคะหลักเกณฑ์ในการโทรศัพท์เข้ามานะคะเวลาที่คุณโทรเข้ามาติดแล้วให้ปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณจะสับสนค่ะว่าจะฟังจากเสียงไหนดีนะคะแล้วก็อาจจะบั่นทอนช่วงระยะเวลาของการดำเนินรายการด้วยนะคะก็ขอแนะนำให้ปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนในช่วงโทรนะคะสำหรับตัวของ E4L นะคะตอนนี้ติดต้นทุนไว้ที่ประมาณ73สตางค์ราคาหน้ากระดาน68สตางค์นะคะกลยุทธ์ยังไงต่อดีคะตัวนี้
ครับจริงๆแล้วราคาหุ้นก็เป็นภาพของการย่อลงมานะครับแล้วก็หลุดเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ3เส้น4เส้นละนะครับกำลังอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยประมาณ200วันนะครับจริงๆแล้วไม่ควรหลุดนะครับแนวรับหลักคือ
ค่ะ
0.65 นะครับถ้าหลุดเนี่ยผมแนะนำให้
ค่ะ
stop loss ไปนะครับเพราะราคาหุ้นอาจจะไหลลึกไปที่ประมาณ 0.60 นะครับก็จะเป็นจุดที่มีdownside
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าราคายังคงเลี้ยงตัวได้เหนือ 0.65 นะครับก็ยังคงแนะนำ ซื้อต่อได้นะครับแล้วก็อาจจะเก็งกำไรไปที่ ต้นทุนเดิมนะครับที่ประมาณ 0.73 ครับผม
ค่ะแนะนำถ้าหลุด 0.65ให้ stop loss
ครับ stop loss ครับ
นะคะเพราะอาจจะมีการลงไปที่ 0.60 นะคะไปต่อที่สายของคุณบาสค่ะคุณบาสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
อาจจะขอสอบถามตัว KTIS ครับผมตัวน้ำตาลนะครับ
ค่ะซื้อหรือยังคะ
ซื้อไปที่ 10.6 ครับผม
ค่ะเดี๋ยวฟังทางทีวีนะคะ ค่ะสำหรับตัวของ KTIS นะคะ 10.6 นะคะ ตอนนี้ดูเหมือนราคาช่วงที่ผ่านมาเริ่มฟื้นจาก IPO เข้ามานะคะ
ครับ
ยังไงต่อดีคะตัวนี้
จริงๆ KTIS นะครับต้องบอกว่า หุ้น IPO ทุกตัวแหละนะครับไม่ใช่เฉพาะ KTIS เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเข้ามาเทรดเนี่ยนะครับ valuation จะค่อนข้างแพงครับกว่าราคาที่นักวิเคราะห์พื้นฐานประเมินไว้นะครับแต่ข้อดีก็คือถ้าเกิดราคาหุ้นมัน
ค่ะ
break high เดิมได้เนี่ยนะครับมันก็จะค่อนข้างเบานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ gap ด้านบนเนี่ยจะเปิดโล่งนะครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ยเบรกนะครับที่ high เดิมประมาณ 10.10 ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เลี้ยงตัวเหนืออยู่บริเวณนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในเรื่องการ
ค่ะ
trading เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่ราคานะครับจะขึ้นไปต่อที่ประมาณ 10.6 แล้วก็ 11 บาทได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่หลุด 10.10 นะครับก็แนะนำว่าเสี่ยงถือต่อนะครับ bet ขึ้นไปปล่อยแถวประมาณ
ค่ะ
10.6 แล้วก็ 11 บาทครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปต่อที่สายคุณวิลาวันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสอบนะคะค่ะอยากจะสอบถาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัว ค่ะ
พูดดังๆนิดนึงนะคะ
อยากจะสอบถามตัว PTL อะค่ะ
ตัวไหนนะคะ
PTL
ค่ะ ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
40 กว่าบาทอะค่ะ
ต้น
ไม่40 กว่าบาทอะค่ะ
ซื้อนานหรือยังคะ
โอ้หลายปีแล้วค่ะไม่ทราบว่าจะถึงเวลาที่มันจะกลับคืนมามั่งยังคะเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวลองดูให้นะคะว่าถ้าต้นทุนติดอยู่สูงมากกว่าหน้ากระดานสำหรับตัวนี้นะคะกลยุทธ์ต้องทำยังไงดีคะ
ครับจริงๆต้องเล่าว่าตัวปิโตรเคมีอย่างตัว PTL เนี่ยนะครับจริงๆได้รับเอฟเฟกต์เยอะเพราะว่าเศรษฐกิจจีนเป็นภาพของการ ชะลอตัวลงมานะครับก็ทำให้ตัวปิโตรเคมีเกือบทุกตัวแหละนะครับลงมาอยู่ที่ฐานค่อนข้างลึกนะครับจริงๆถามว่า
ค่ะ
cycle ของตัวจีนเนี่ยจะเริ่มพลิกฟื้นไหมนะครับจริงโนมูระมองครึ่งหลังเนี่ยจีนจะเริ่มมีภาพของการฟื้นตัวละนะครับ
ค่ะ
แล้วกลุ่มปิโตรเคมีโดยรวมน่าจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัวแต่ว่าราคาคงไม่เร็วมากนะครับตัวที่จะไปก่อนน่าจะเป็นพวกกลุ่ม IVL นะครับพวกเพชรนะครับพวก PTA ที่ spread มันปรับตัวขึ้นนะครับขณะตัวฟิล์มเนี่ยนะครับ spread ราคายังคงขึ้นตัวค่อนข้างช้านะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเรายังมองราคานะครับน่าจะเป็นภาพของการ
ค่ะ
sideway อยู่นะครับในกรอบประมาณ 9.4 นะครับจนถึง 10.5 นะครับก็ต้องลุ้นให้ผ่าน 10.5 ให้ได้นะครับราคาหุ้นอาจจะมี upside เพิ่มขึ้นนะครับไปที่ 12 บาทกับ 13 บาทนะครับ
ค่ะ
ต้นทุนอาจอยู่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะต้องรอนานหน่อยนะครับ
ค่ะ อาจจะต้องรอนานหน่อย
ครับผม
นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอเอาใจช่วย เดี๋ยวค่อยๆ ปรับพอร์ตกันไปติดตามในรายการ Stop Loss ได้นะคะ ทีนี้ดูกลยุทธ์การลงทุนช่วงตอนนี้ SET Index ไทยก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆ มีการฟื้นตัวขึ้นมาลดช่วงลบลงไปบ้างนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นประเมินแล้วน่าจะมีโอกาสที่จะฟื้นกลับไปในแดนสีเขียวได้ไหมคะ หรือว่าอาจจะยังคงมีแนวโน้มของการปรับฐานต่อ
จริงๆเรามองว่าตลาดวันนี้น่าจะเป็นภาพของการชะลอตัวแหละนะครับน่าจะเป็นภาพของการ
ค่ะ
ปิดลบมากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงสุดสัปดาห์เองก็จะมีเรื่องตัวประเด็นการเมืองกดดันอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วนักลงทุนยังคงเป็นภาพของการปรับลดพอร์ตมากกว่านะครับตลาดคงเป็นภาพของการ
ค่ะ
sideway นะครับถ้าน้ำหนักโดยรวมก็คงเป็นภาพของการปรับฐานลงไป
ค่ะ ภาพโดยรวมเป็นภาพของการปรับฐานนะคะเบื้องต้นให้การกำหนดกลยุทธ์ไว้ที่
ครับ
180 จุดนะคะสำหรับบริเวณแนวรับนะคะขออนุญาตขอคำแนะนำสำหรับหุ้นในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นิดหนึ่งนะคะ
ครับผม ครับผม
สำหรับในช่วงเช้านี้
ครับจริงๆหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นตัวหนึ่งที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องตัวสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับแต่ว่า valuation เชิงพื้นฐานเนี่ยหลายๆตัวค่อนข้างน่าสนใจแหละนะครับอยู่ในจุดที่มี
ค่ะ
discount พอสมควรเพียงแต่ว่านะครับถ้าตัวการเมืองยังมีบทสรุปเนี่ยนะครับราคาก็อาจจะเป็นภาพของการ sideway นะครับนอกเหนือจากนั้นเองตัวอย่างตัว SCB กับตัว KBank เนี่ย
ค่ะ
MSCI มีการลดน้ำหนักด้วยนะครับเพราะฉะนั้น การเลือกซื้อแนะนำว่าตั้งรับดีกว่านะครับ
ตั้งรับในบริเวณช่วงสิ้นเดือนใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่อาจจะมีแรงขายออกมา
ครับหรือว่าดูเป็นราคาไปอย่างตัว SCB ก็มองที่แนวรับประมาณ 160 เป็นจุดในการซื้อระยะกลางระยะยาวที่ดีนะครับ
160 ค่ะ
ในส่วนของตัว KBank เองนะครับก็อาจจะรอตั้งรับนะครับที่ประมาณแนวรับก็คือ188กับ185ก่อนนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะการกำหนดกลยุทธ์ช่วงนี้นะคะก็แนะนำให้อาจจะตั้งรับแล้วก็รอการปรับฐานนะคะ
ตั้งรับครับ ครับผม
ถือว่าภาพของการกำหนดกลยุทธ์ในช่วงวันนี้นะคะอาจจะต้องค่อยๆบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนของคุณผู้ชมให้ดีด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะก็คงจะต้องมีสติในการลงทุนด้วยนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบล.โนมูระพัฒนสินมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสามารถเจาะลึกตลาดหุ้นไทยในรายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นได้นะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะแล้วก็ในวันจันทร์ถึงศุกร์นั้นเราจะเจาะลึกตลาดหุ้นกันทั้งในช่วงภาคเช้าภาคบ่ายและก็ภาคเย็นด้วยนะคะเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นที่นี่ที่เดียว Nation TV นะคะเดี๋ยวอีกสักประมาณ1ชั่วโมงเราจะขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้ที่ YouTube ชื่อ Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะหรือจะไปที่ Facebook รายการ Stop Loss หรือจะไปที่ Facebook ของธนวันก็ได้ชื่อ Facebook รู้ทันหุ้นบ่ายเข้าไปคลิกกดไลค์กันนะคะหมดเวลาของ Stop Loss ในช่วงภาคเช้าแล้วค่ะ THANAWAN PANTHACHOT นะคะแล้วก็คุณกรภัทรนะคะวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์โนมุระรวมถึงทีมงานทุกคนลากันไปก่อนในช่วงเช้านี้ค่ะสวัสดีค่ะ